ครับผม วันนี้วันอังคารนะครับ มีตลาดนัดที่หนองหัวฟานนะครับ วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นด้านกะละมังพุถังตะกร้านะครับ ของเรามีเยอะแยะเลย นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นด้านเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋า gift shop อย่าลืมนะครับ วันอังคารนะครับ บ่ายสามโมงเป็นต้นไปนะครับ มีสินค้าเราเยอะแยะมากมาย ไส้กรอกจากเมืองพิจิตรครับชาละวัน มาเอง
สดจากฟาร์มจระเข้
สดจากฟาร์มจระเข้ดูว่าโอ้ยน่ากิน ร้อนเผา ดูแต่คนย่างก็พอครับ จนไปหัวยิกเมื่อเราก็ร้อนอร่อย
กุ้งก็ยื่นหัวกระยิกเนี่ย
ขายดี <laughs> แผงน้อยๆมาช่วยกันสามคนครับว่าย่างไม่ทันเลยเนี่ย ออกชุดเนี่ยหมดแล้วเนี่ย อีกแป๊บเดียวก็หมด พริกก็น่ากิน น้ำขิงครับ น่ากินมาก อย่าลืมนะครับ วันอังคารบ่ายสองถึงสามทุ่ม ตลาดนัดหนองหัวฟาน คนเยอะครับ แม่ค้าก็เยอะ เป็นกุ้งครับสดๆเลยครับปลาหมึก น่ากินมาก ร้อยหรือแปดสิบ
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยได้สองอย่าง โอ้ยถูกมากครับ เอาเลยครับ เลือกเอาเลย น่ากินมาก ครับ
ข่าวช่องเจ็ด
สองเจ็ด
ของหนูด้วยน่ะ
ไหน
นั่นน่ะหนูนะ
โอ้โอ้ลืมดูอ๋อพี่สวัสดีครับ หมูสดโอ้ยหนูสด
สวัสดีครับผม
ครับ โอ้รูปหล่อเนาะพี่เนาะ
ช่วยโฆษณาให้ผมหน่อยครับ
ครับครับหนูครับ ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวละเก้าสิบบาทครับ
โอ้ทำไมไม่ถึงร้อยหรอ
ตัวเล็กก็เจ็ดสิบบาทครับ
นี่ลูกออสมันเหรอเนี่ย น่ากินจังเลยครับ โอ้ครับ อย่าลืมนะครับวันอังคารของแท้เลยนี่ มีเมียยังพี่
ยังครับผมผมคน้โสดครับ
โอ ถึงว่าคนโสด
ครับ
มาเลยมาขายหนู
ครับผม
โอ้โห
ขายหนูขายไก่
พี่ไปทำยังไงได้นี่ยิงเอาหรือว่าดัก
ดักครับผม
เนี่ย แล้วไม่เนี่ย ไม่มีไก่ต้มในวันเนี่ย
ไก่ก็ขายหมดแล้วตั้งห้าหกหัว
นี่ โอ้แกมาเหมาเมื่อก่อนฉันเลยเนาะ กระเทียมพริกหอมก็มีจ้ะพริกหอมกระเทียมแห้งมี ดูแม่ค้าวะโอ้ยอย่างอารมณ์ดี จ้ะ
เดี๋ยวแกทำข่าวก่อน
เดี๋ยวทำข่าวให้พี่น้องดูกัน ด้านเนื้อต้มก็มีครับ
ไม่ขายจ้า
ก็มาถามดูเฉยๆครับ
จ้า ขอบคุณจ้า
อุ้ยหน้าตาดีเนาะคนนู้นน่ะ นู่นคนนู้นหน้าตาอย่างสวยหล่อ ไก่สด ไก่สด มามามา กากหมูครับนี่ถ้าภาษาโคราชจะเรียกเปลียวหมู
เปลวหมูยังไง
โคราชก็จะเรียกเปลียวหมูครับ
ขอนแก่นเนี่ยขอนแก่นเขาเรียกไง
อันยังก่อน
โอ้ยนี่ขอนแก่น
เออ อย่าลืมนะครับวันอังคารครับ ตลาดนัดวันอังคาร โอ้เยอะแยะเลยลูกค้าก็เยอะแม่ค้าก็เยอะ ครับ ปาโถ ไก่ อันนี้มันออกไข่มาเป็นอย่างนี้เลยนี่ครับ ไก่ นี่ไข่ไก่นี่ครับ ดุก โอ้ยน่ากินเนาะ น่าอร่อย
อ้าว
ครับผม
มาจากประเทศไหนคะ
ออสเตรเลีย
อ๋อ
มันเทศปิ้งกล้วยปิ้งมีครับ
มันเทศเผา กล้วยเผา
เออกล้วยเผาขอโทษครับ บ้านผมเรียกปิ้ง
อันนี้ก็เผา
หรือจะเป็นปลาแดดเดียวครับไม่ทุกอย่างวันนี้วันอังคารนะครับ
ครับ
บ่ายสามถึงสามทุ่มนะครับ ทุกวันอังคารของหนองหัวฟาน
ถามทำไมคะไปซื้อของแล้วแล้ว
ครับผมครับ